สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ HIPHIT ครับผม Triple Six นะครับมาใน skin ของเมลโลนะครับผมก็ วันนี้เราก็จะมาเปิดประวัติ RAPPER นะครับเมืองไทยนะครับผมนั่นคือ P9D ครับผมP9D ของเรานะครับ ชื่อเล่นของเขาก็คือหนุยนะครับผมหลายคนก็ทราบกันดีนะครับก็เคย มี เหมือนกับ ประเด็นกับพวกอะไรเงี้ยพวกยังโอมอะไรเงี้ยคือ ดิสกันอยู่พักหนึ่งนะฮะ ก็ยังโอมกับ P9D ก็อยู่ ไม่ไกลกันมากจากที่ผมรู้นะฮะก็ยังโอมก็อยู่แถวสุขุมวิทเอกมัยอะไรเงี้ยทางด้าน P9D ก็อยู่ ตรงนั้นนะฮะก็มี เรื่อง P9D ก็ ในวงการนะฮะก็คือเหมือนก็เคย มีอะไรกับพวก ยังกูอะไรเงี้ยนะฮะส่วนยังกูกับผมก็ไม่ค่อยอะไรกันเท่าไหร่อะคือแม่งก็ เหมือนกับมาอะไร เมียชาวบ้านผมก็ไม่ค่อยชอบนะฮะ คืออาจจะเป็นเพลงหรือดนตรีหรืออะไรนะฮะตรงนี้เราไม่ขอพูดถึงนะฮะประวัติของเขาเรามาให้คุณค่ากับ คนที่แบบว่าเนี่ยแม่งเป็นศิลปินเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างไม่ใช่แบบเอาอะไร ต่างๆฮะ โอเคเรามา ดูประวัติของ P9D กันต่อนะครับผม P9D หรือก็คือไอ้เนี่ยป๊อกเก้าเด้งนะฮะป๊อกเก้าเด้งเป็นไงฮะป๊อกเก้าเด้ง มันก็ ไพ่เดี๋ยวเอาไพ่ให้ดูนะฮะ เผื่อใครแบบว่า ไม่เคยแบบว่า เคยเห็นนะใครไม่เคยเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ย ป๊อกเก้าเด้ง หน้าตาก็อย่างนี้นะฮะ โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวก็ช่วงท้ายรายการเราก็จะมี ดูดวงชะตาของ P9D นะฮะว่าเนี่ยไอ้ที่อดีตมันเป็นไงมานะ แต่อดีตผมขอไม่ดูแล้วกันนะครับพอดูเนี่ย ปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็พอนะสำหรับ P9D นะ เพราะว่าผมเคยดูมาแล้วนะฮะเคยดูนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับป๊อกเก้าแดงนะฮะคือ ดอกสีเดียวกันนะฮะ คือ ถ้าในเกมไพ่ป๊อกเด้งนะฮะคือเนี่ยแล้วเขาเป็นเจ้าอย่างเงี้ยก็คือเจ้ามือก็คือคนแจกไพ่นะครับคือเหมือนเจ้าของโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเกิดว่าเป็น ในเกมป๊อกเด้งโดนอย่างนี้ก็คือจ่าย2เท่านะฮะ แล้วก็ชนะอย่างเดียวนะคือนี่คือแต้มสูงสุดแล้วนะฮะของเกมป๊อกเด้งนะฮะ ป๊อกเด้งก็จะมีไพ่2 ถึง 3ใบนะฮะ โอเค ก็ชนะหมดนะฮะแม้แบบพวกตองพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ยกเว้นจะเป็นขาเป็นขาเดียวกับเจ้าอย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็สามารถนะครับเรียกใช้ตอง6ได้นะผมก็ พร้อมเสมอนะฮะ เหมือนที่เขาพร้อมเสมออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ มาดูประวัติเขาต่อก่อนนะฮะกันต่อนะฮะเมื่อกี้ก็เห็นหน้าตาของ แต้มไพ่ วายป๊อกเก้าแดงเป็นยังไงนะหรือว่า P9D นะฮะ P9D ก็ ชื่อนะครับชื่อจริงชื่อกิตินะครับรวงพึ่งหลวงนะครับ ก็เป็นแรปเปอร์แนวโอสคูลนะฮะก็คือเนี่ยฝีมือจัดจ้านแล้วรู้สึกว่าเนี่ยจะเป็น แชมป์ Rap Is Now ซีซั่น1นะฮะ แล้วก็แบบว่า เคย เนี่ยอยู่วงเดียวกับ ไอ นาซิซัสนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งคำว่าป๊อกเก้าเด้งเนี่ยมันก็แปลว่ากินรอบวงนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างที่บอกเป็นเกมป๊อกเด้งนะฮะ เขาก็มีแบบว่าเป็นศิลปินฮิปฮอปที่แบบ แรปเปอร์ที่แบบว่า ฝีมือจัดจ้านคนหนึ่งในวงการนะครับที่ผมรู้นะฮะ แล้วก็ไม่มีใครแบบว่ากินเขาได้คือเนี่ย แม่งสมชื่อนะครับป๊อกเก้าเด้งคือแม่งแดกหมดทุกคนนะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ย ทำค่ายเพลงของตัวเองก็มีพวก AT หรือว่า อะไรแบบว่า คือเขาก็มีแก๊งกลุ่มแก๊งของเขานะฮะ ซึ่งแบบว่าแต่ละคนก็เก่งนะฮะที่ผมฟังคือเก่งเลยอะ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับว่าโดนคดี เหมือนกับว่าแต่ก่อนเคยแบบไปอยู่กับพวกเสื้อแดงก็เหมือนกับว่าพวกทักษิณเนี่ยแม่ง จะสร้างภาพเนี่ยคือ จ้างเนี่ยไอ้พวก ที่ทำให้วัยรุ่นสนใจนะอะไรอย่างเงี้ย มาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดเริ่มต้นไอ้เพลงประเทศอะไรเนี่ยคือ ประเทศกูมีอ่ะ มันอาจจะเป็น แรงบันดาลใจของตัวศิลปินเองเป็นจุดเริ่มต้นอะอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆนี่มันเหมือนกับว่าแม่ง ไปเข้าก่อวอร์ดจริงๆเลยนะฮะ เนี่ยนุ้ยก็เหมือนกับว่าโดนแต่ว่า เหมือนนุ้ยเขา เหมือน P9D นะครับเหมือนเขา จะไปทำเพลงดิสหมิ่นสถาบันนะซึ่งเพลงนั้นอ่ะผมก็เคยฟังนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า พวกเสื้อแดงอ่ะมันมาจ้างหรือเปล่าฮะแต่ถ้ามาจ้างอะไรเงี้ย ก็ คือผมขอใช้อำนาจนะครับช่วยเพื่อนคนนี้นะอย่ามากล่าวหาเพื่อนผมคนนี้นะฮะ เพราะตอนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนผมนะฮะ คือ แต่อยากให้เขาเนี่ยเป็นพยานหรืออะไรหรือใครนะฮะ คนที่พวก เสื้อแดงจ้างเนี่ยเพื่อที่เนี่ย เขาได้รู้ความจริงนะว่าเฮ้ยแม่ง มันทำยังไงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มาบอกเราตรงๆหรอกว่าเนี่ยเฮ้ยกูเสื้อแดงว่ากูทักษิณว่ากูมาจ้างมึงให้มึงทำอย่างนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันคงไม่บอกตรงๆหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เรารู้อยู่นะฮะไอ้พวก ทักษิณเนี่ยคือมัน อันนี้เข้าประเด็นการเมืองนิดนึงนะฮะคือ มันโดนปฏิวัตินะฮะก็เหมือนกับว่าเนี่ยทหารปฏิวัติเนี่ย เหมือนกับว่า มีได้รับการแต่งตั้งให้แบบว่ารักษาการนายกด้วยก็คือเหมือนกับว่าราชวงศ์เข้ามาเกี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่ามันก็เล่นหมดอะฮะคนที่เล่นมันไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็กัด ไม่ปล่อยนะฮะ ซึ่งมันก็ทำทุกวิถีทางอะจ้างคนมาก่อวอร์ดก่อม็อบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คิดว่าน่าจะจ้างพวกศิลปินแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วว่า P9D ทำไมถึงโดนคนเดียวคนอื่นก็อะไรเงี้ย เพราะตรงนี้เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าพวกนั้นแล้วก็ได้อาจจะอยู่ อีกพวกหนึ่งพวกผมพวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย โดน กล่าวหาอะไรเงี้ย ขึ้นมา หรือไม่เขาก็อาจจะมีประเด็นไปที่ว่าไปด่าพระกระเทยหรืออะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขานะฮะ เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ตามภาษาเขาแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบเป็นไอดอลเป็นศิลปิน ฮิปฮอปชื่อดังนะฮะในเมืองไทยนะผมเชื่อว่าเด็กแรปทุกคนนะ ต้องรู้จักนะครับ P9D นะฮะ คือเขาก็เริ่มทำเพลงตั้งแต่ปี 2547 นะครับ เขาฝึกทำเพลง แล้วแต่งเนื้อร้องคอนเซปต์การร้องต่างๆ อันนี้เป็นข้อมูลของ Music 2ID นะครับ การร้องต่างๆเขาเคยแข่งขันในรายการ ไซแอมฮิปฮอปสยามฮิปฮอป Audio Battle Volume 3 นะครับ ซึ่งในการแข่งครั้งนั้นนะครับ P9D ก็พ่ายให้กับ Double B นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าแข่งขันในรายการ Rap Is Now Knock M Out 2012 นะครับ และสามารถคว้าแชมป์แรกกลับคืนมาได้นะ คือรู้สึก คลิปนั้นผมก็ดูด้วยฮะคือ รู้สึกว่าจะมี battle กับ ผมก็จำไม่ได้ละคือ Twenty King Street สักอย่างฮะ อะไรสักอย่างอ่ะ คือเขาก็ดังอ่ะคือผมจำชื่อไม่ได้ติดอยู่ที่ปากนะฮะไม่อะไรเตรียมตัวอะไรมามากนะ เขาก็ คือผมก็ดูอ่ะคือเขาก็แรปเก่งอ่ะ P9D นะฮะก็สมเป็นแชมป์จริงๆนะฮะสำหรับรายการนั้นนะ แล้วก็ P9D ก็ร่วมตัวกับนาซีซันนะครับพิธีกร Rap Is Now แล้วก็เจรันนะครับศิลปินนะครับวง JSR นะครับ ทำวง The Real ซึ่ง The Real มีเพลงดัง100 ล้านวิวอย่างรักคือนะครับ รักคือ เพลงนี้ผมชอบนะอยู่ใน อันนี้ผมนะฮะ แท็บแล็ปท็อปฮะ คือผมเก็บไว้ฟังอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้มีตังค์เติมเน็ตตลอดเนี่ย แต่ปกติกูก็ฟังใน YouTube ก็แหละเพราะกูถ้ากูมีเน็ตนะกูคงไม่เปิดแล็ปท็อปหรอกเสียเวลาเพราะแม่งจะโหลดกับอะไรเงี้ย อันนี้ได้ฟัง คืออยากดูอะไรก็ดูใน YouTube นะอะไรเงี้ย สำหรับผมนะฮะ ก็มีอ่ะในแล็ปท็อปก็มี save ไว้ครับไอเพลงของเขานะครับแล้วก็ของศิลปินอีกหลายหลายคนนะครับ เพลงที่ผม คัดมาเนี่ยคือแม่งเพราะจริงๆนะหลายๆเพลงนะเดี๋ยววันไหนว่างๆอย่ามาเปิดดูแล้วกันว่าเนี่ยผมเคย save แอบ save ในแล็ปท็อปอะเพลงของใครไปบ้างนะ ก็เพลงเพราะๆทั้งนั้นนะฮะ ซึ่ง P9D นะครับก็ยังเป็นอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Rap Is Now ด้วยนะฮะโดยมี One Four นะฮะอานาศีสัตว์เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งด้วยนะฮะ ก็เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นปูมหลังอดีตขวัญใจของเขาหรือเปล่าแบบว่าเนี่ยผม เหมือนกับมองเขาเนี่ยแบบไอ้ที่เหมือนกับว่าเขาแบบเหมือนแบบเคยโดนอะไรหักหลังอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยฮะ อาจจะเป็นแผลนี้ก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้เขาก็ยืน หยัดด้วยลำแข้งตัวเองก็เป็นอีกขั้วอำนาจหนึ่งนะฮะทาง โลกดนตรีฮิปฮอปแรปนะฮะ ซึ่งเขาก็มีเหมือนกับฐาน แฟนคลับของเขานะฮะเหมือนกับผู้ร่วมอุดมการณ์แบบว่าที่มองและคิดอะไรต่างๆ เหมือนคล้ายๆกันนะซึ่งผมก็ เป็นFC ในแฟนเพจเขานะฮะผมก็ คอยกดไลค์อะไรให้นะฮะ แต่บางอย่างเขาก็แบบว่า แรงไปผมก็ไม่ได้กดไลค์อะไรให้ครับก็ตามภาษาเขานะครับผมก็มองแต่ส่วนดีฮะก็คือเพื่อนผมอะ ผมก็รู้ว่ามันทำมันผิดก็ผิดแต่ว่าถ้ามา ด่าเราก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย แบบนี้นะฮะ แล้วก็ ซึ่งเขาก็ตั้งค่ายReal นะฮะ Real Record ขึ้นมานะฮะ Real Record นะฮะ นั่งแบบว่าบันทึกหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ย Real แล้วบันทึกหลายครั้งนะฮะ มีอัลบั้มออกมา3อัลบั้มนะครับก็คือ A Kid Curl นะฮะ Kid Coil P D D Define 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 Definition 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 of Back to Basic แล้วก็ RAW Jazz นะฮะ หรือว่าเรา Jazz อะไรเงี้ย โดยเนื้อเพลงส่วนใหญ่จะพูดถึงสิ่งต่างๆรอบกายนะฮะ หรือประเด็นสังคมนะฮะซึ่งเนี่ย ผมก็ด้วยความที่แบบว่า ติดตาม P9D นะก็เลย รู้นะฮะว่าเนี่ย เขาเป็นคนประมาณไหนนะครับส่วนดีของเขานะที่ผมจำได้นะฮะแล้วก็คิดตลอดนะก็คือเรื่องที่เขาบอกว่าเนี่ย เรื่องให้ทิปพนักงานอะไรเงี้ยคือเขาจะให้ตลอดนะ30 40อะไรเป็นขวัญกำลังใจเพื่อเป็นข้าวกินให้อะไรเงี้ย มันก็เป็นมารยาททางสังคมอะไรเงี้ย มันก็เนี่ยเป็นส่วนดีของเขานะฮะ เอามีผลงาน หลายเพลงนะฮะเพลงที่ผมชอบที่สุดก็คือเธอก็รู้นะฮะ ประวัติของพี่นุ้ยก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ ขอเติมพลังหน่อยครับเดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เติมแบบว่าไม่ต้องเซ็นเซอร์ไม่ต้อง ตัดออกอะไรตัดต่อนะฮะ ดูดแบบว่า ดูดโชว์นะฮะ ใครกล่าวหาผมก็กล่าวหาผิดนะฮะ กล่าวหาผู้ที่ห้ามกล่าวหา บอกไว้แค่นี้นะฮะเพราะผมอาชีพโปรสิกนะฮะ ผมก็ใช้พระวจนะนะครับ ใช้ไบเบิลนะ ถึงผมไม่มีพระวิญญาณนะฮะ ผมทำได้ทุกอย่างนะครับเพื่อความรักนะครับตอนนี้นะ ซึ่งที่ผมจากที่ผมเนี่ยติดตามแฟนเพจของเขาก็ชอบ พิมพ์โพสต์แขวะพวกยังองอิสลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนว่าไอ้สองคนนี้แม่งไม่เคยไปขี้รถหลังคาบ้านเขาหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเขาถูกแจ้งความม.112 นะฮะ อันนี้ก็ลบไปนะฮะแล้วก็ไม่ต้องทำเพลงแบบนี้อีกนะฮะ เพราะเราอยู่ไม่ได้นะถ้าไม่มีกษัตริย์นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะบอกว่าระบบกษัตริย์เนี่ยมาถ่วงดุลอำนาจรัฐบาลนะฮะ ดูอย่างประเทศเพื่อนบ้านเราเลยครับที่ไม่มีกษัตริย์นะฮะ ถ้าเกิด ยุคสมัยไหนที่ ไอ้ นายกประธานาธิบดีหรืออะไรเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันยึดอำนาจใช้ทหารยึดอำนาจนะฮะ เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยก็อย่างประเทศเพื่อนบ้านเรานะ มันก็พอ ทหารขึ้นมาปกครองปุ๊บมันก็ยึดครองเลยครับเอาทหารนะฮะกดแบบว่ายึดครองประเทศไปเลยนะฮะ คือถ้ามีสถาบันเนี่ยนะฮะ ก็ถ่วงดุลอำนาจทำอย่างนั้นทำไม่ได้นะฮะอะไรอย่างเงี้ย คือ ราชวงศ์ก็ไม่ได้แบบว่ากดขี่เราเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ ไม่ได้กดขี่อะดูขนาดคุณด่าขนาดเนี้ยคุณยังมีชีวิตอยู่ได้นะฮะ ถูกต้องไหมฮะแล้วถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมสั่งคนไปยิงแล้วนะฮะ หรือสั่งคนเนี่ยไปอุ้มคุณมาเลยนะฮะเนี่ย มัดแขนมัดขาไว้เลยนะ เอาจริงๆนะฮะเนี่ยถือว่าพระองค์ใจดีนะฮะ ไม่ได้กดขี่พวกเราจริงๆใช่ไหมฮะ เนี่ยไอคนที่แบบ ยืนอยู่บนแผ่นดินพระองค์ก็ยัง มีชีวิตอยู่ได้ยังยืนอยู่ได้แล้วเป็นผมนะไม่ให้ยืนไม่ให้เหยียบแล้วกูเนรเทศไปเลยนะฮะ มึงไปหาแผ่นดินอยู่เองเลยไปหากษัตริย์ที่แบบว่าที่มึงพอใจเลยละกันและอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ จบไปนะครับสำหรับประวัติของ P9D เดี๋ยวเรามาดู ดวงชะตาของเขาละกันครับผม โอเคก็ทำนายด้วย ไพ่ยิปซีนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ไพ่นะครับ10 เหรียญนะฮะ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะครับเขาก็อยู่ใน อาณาจักรเขานะครับราชอาณาจักรนะฮะเพราะว่าดูจาก ในไพ่นะฮะ คือ มันเป็นการตกแต่งภายใน ของอาณาจักรนะฮะคือ เป็นเหมือนกับ ราชวังนะฮะแต่ว่า ราชวังของเขาเนี่ยก็เรียบง่ายนะฮะ เขาก็อยู่ ตรงเนี้ยฮะคือ เขาก็เนี่ยเป็นคนแก่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ มีแบบบริวารอย่างเงี้ยมีหมามี คนคู่รักเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่าเป็นพ่อเป็นอะไรนะฮะการปกครองเขาก็ แบบ ชาวบ้านแบบว่าไม่ได้ มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับกันเองอะไรอย่างเงี้ยคือ ถือว่าเป็นสวนดีมีเหรียญมากมายนะฮะทุกอย่างเนี่ย 10 เหรียญหมดนะฮะทุกอย่าง10 เหรียญหมดคือทุกอย่างมีราคามีค่าหมดที่อยู่นะฮะ ก็ ปัจจุบันนะฮะแล้วมาดูอนาคตว่าจะเป็นไงนะฮะ เผื่อจะมีทางแก้อะไรนะฮะคือตอนนี้เจ้าตัวต้องมาดูคลิปผมนะฮะถึงจะสื่อสารกันได้นะฮะ อนาคตเขาก็ได้ไพ่8 เหรียญนะฮะ ก็คือเขาก็เป็นคนงานที่แกะสลักเหรียญเองนะ คือสร้างเงินขึ้นมาเองเลยนะใช้ฝีมือใช้กำลังแรงนะฮะ ด้วยตัวเองนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่มให้เขาไปคือหาคนเข้ามาในค่ายครับ ให้เขาช่วยเราให้เขาทำให้เขาร้องให้เราอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเขียนรามหรืออาจจะแค่ดันให้เขาอะไรเงี้ยลงช่อง เป็นช่องทางอ่ะให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรให้ไปอย่างเงี้ย ก็สำหรับตัวศิลปินก็ แล้วแต่คุณนะฮะคือ ทุกอย่างอ่ะมันมีหลักฐานยืนยันได้ว่าเนี่ย เดือนนี้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้มันก็ต้องมีคนทำบัญชีมันก็จะยุ่งยากคือกูต้องส่งให้มันทุกเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นรายปีจะเป็นไตรมาสหรือจะอะไรนะฮะเพื่อให้มันยุติธรรมหรือจะให้เขาเป็นก้อนไปเลยหรือยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเนี่ย ไตรมาสก็ลองไปศึกษาดูนะฮะมันก็รู้สึกจะสี่ ปีหนึ่งอ่ะมัน3 ครั้งอ่ะ ก็4 ครั้งละ4 4 เดือนครั้งอ่ะ4 เดือนคือ1 ไตรมาสนะ ปีหนึ่งก็3 ไตรมาสนะ ก็ปีก็ไตรมาสอ่ะคือ3อ่ะคือ พูดยากว่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองถ้าลองเพิ่มไปแล้วดูว่าอนาคตจะเป็นไงคือเอาแบบว่าเหมือนกับที่ทั่วไปนะฮะแล้วก็เนี่ยเป็นช่องทางให้เขาอย่างเงี้ย ปีศาจเลยฮะระวังเรื่องตัณหาราคะเอาไว้นะฮะ เข้าใจใช่ไหมฮะ แล้วเป็นไปได้ในที่ทำงานนี่ก็ไม่อยากมีผู้หญิงอะดีที่สุดเก็บเมียไว้ดีๆ นะฮะ ไม่ใช่แบบว่า สมบัติมีค่าเราก็ต้องเก็บเอาไว้แบบหวงแหนไม่ใช่แบบไปล่อน้ำลายล่ออะไรนะฮะมันไม่ดีแล้วแบบในวงผู้ชายก็ไม่ควรจะมีผู้หญิงอ่ะจริงป่ะฮะมันจะ ไม่ดีอ่ะ คือผู้หญิงกับผู้ชายไม่ควรเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ระวังเอาไว้เรื่องแบบนี้คือศีลธรรมอะไรเงี้ยให้มีนะฮะเรามาดูไพ่เปลี่ยนไปบ้าง อันนี้ก็รอดูผลงอกเงย7เหรียญนะฮะ ก็มีการลงทุนลงอะไรไปนะฮะ7เหรียญก็รอเดี๋ยวแล้วก็อย่าลืมเอาเหรียญอ่ะเอาไปเพาะปลูกให้มันมากขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็มีทุกอย่างอ่ะเป็นไพ่สมบูรณ์มาทุกอย่างอ่ะ คือครบเลยนะฮะ โอเคจบถือว่าดีแล้วนะฮะดวงชะตาเขาก็แก้ให้อะไรให้นะครับ ดีขึ้นจากที่แบบถ้าผมไม่ทักไม่ทำอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถามว่าดีไหมก็โอเคอ่ะ แต่มันไม่ดีกว่านะฮะ ผมก็ได้ไพ่ King of Swords นะ จบไปฮะ โอเคเดี๋ยวสำหรับรายการHIPHITก็คงต้อง จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะแถมไพ่อีกชุดหนึ่งนะฮะเป็นขนมนะ เอาไปให้เขาไปหากินนะฮะ อาจจะเป็นประเทศหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องไปนะฮะ หรืออะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะไปเจอโชคชะตาอะไรที่ดีนะครับเพราะเป็นไพ่ที่ดีดีนะฮะ แต่ในเรื่องดีมันก็มีเรื่องร้ายบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงนะฮะถ้าคนอื่นห้ามดูนะฮะ สำหรับดูได้แค่ผมคนเดียวนะ บอกไว้แค่นี้นะครับ ไพ่ นี้นะฮะบอกไว้เลยนะฮะ แต่ถ้าดูหาอะไรกินดูได้นะแต่อย่าไปดูอย่างอื่นนะ นี่ผมดูได้คนเดียวเท่านั้นนะ เพราะผมคือผู้กำหนดนะ ผมอยู่ในวิวรณ์นะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ผมงูในปฐมกาลนะฮะ แล้วก็มีพระบุตรอยู่ในตัวผมคุณทำอะไรผมไม่ได้แน่นอนนะฮะ Ace of Ding นะฮะ ก็ไม่ได้มีประเทศไหนพิเศษนะฮะ ก็เป็น น้ำธรรมชาตินะฮะ อาจจะเป็นทุกที่นะฮะที่มีน้ำ เปล่าน้ำจืดนะฮะคุณลองไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือไปได้หมดนะฮะน้ำจืดแบบว่าน้ำกินนะคือน้ำแห่งอายุแบบว่า ดีนะฮะ น้ำเปล่า ได้น้ำเปล่านะฮะ ถือว่าโอเคฮะ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก จบครับบ๊ายบาย see you again tomorrow เอ้ยไม่ต้อง tomorrow ไม่รู้วันไหนฮะ